ทำมะลิจากทิชชู่แบบที่2ค่ะ ใช้ทิชชู่แบบยาวจำนวน2แผ่นนะคะ พับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ เราก็จะได้ทิชชู่ทั้งหมด4แผ่นนะคะ วางซ้อนกัน พับขึ้นลงเหมือนพัดนะคะ ความกว้างของกระดาษแต่ละพับก็จะประมาณ2เซนติเมตรนะคะ บีบกระดาษด้านหนึ่งให้เป็นรอยค่ะ กางกระดาษออกตัดเข้ามาประมาณ2เซนติเมตรนะคะ ตัดตรงรอยพับที่เราพับไว้มาจนสุดเลยนะคะ ตรงรอยที่เราตัดเราจะพับครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดเป็นโค้งๆนะคะ เมื่อกางออกก็จะได้รอยโค้ง2อันนะคะ ตรงช่องที่2ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ตัดให้เป็นแนวโค้งค่ะ ส่วนปลายก็จะเป็นโค้งๆเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะ เราก็จะตัดไปจนสุดกระดาษเลยนะคะ เสร็จแล้วแยกกระดาษทั้ง4ชิ้นออกจากกันค่ะ ตรงก้านเราจะใช้ลวด1เส้นนะคะ ดัดโค้งตรงส่วนปลายนะคะ หมุนลวดเข้ากับกระดาษทิชชู่นะคะ เราจะหมุนไปเรื่อยๆจนสุดกระดาษเลยค่ะ เสร็จแล้วนำเส้นด้ายสีขาวนะคะ มาพันแล้วก็ม้วนเก็บไว้ค่ะ ตัดเส้นด้ายออกนะคะ รอบที่2เราก็ม้วนกระดาษไปเหมือนเดิมนะคะ พยายามสับวางกระดาษนะคะ ให้กลีบสลับกันค่ะ เสร็จแล้วใช้เชือกมัดนะคะ แล้วก็ทำชั้นต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ดอกใหญ่ก็ใช้หลายชั้นเลยนะคะ ดอกใหญ่ประมาณนี้ก็จะใช้6ชั้นค่ะ เสร็จงานใช้ด้ายสีขาวคล้องเก็บนะคะ เสร็จแล้วใช้ฟอลเทปพันในส่วนฐานดอกและลงไปตรงก้านนะคะ ต่อไปเราจะทำดอกตูมนะคะ ใช้ทิชชู่ขนาด 4x8 เซนติเมตรนะคะ พับครึ่งค่ะ ใช้ลวดดัดส่วนปลายให้โค้งแหย่เข้าไปด้านในนะคะ ค่อยๆดันทิชชู่ลงมา จัดส่วนข้างให้เรียบนะคะ ใช้ด้ายขาวหมุนล็อกปิดงานค่ะ ติดฟอลเลเทปตรงส่วนก้านนะคะ ใครจะทำเป็นช่อก็ทำเป็นหลายดอกนะคะ มัดรวมกันเลยค่ะ